สวัสดีวันศุกร์ครับพี่น้องป้องปาย ผู้เสผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่แม่หมายแม่ตอก <laughs> เอ้ย มาชมบรรยากาศความงามของดอกไม้ว่าแม่นดอกไม้เนาะบอนเด้เนาะ
แบบนี้มันไม่ใช่หน้าเลยว่ะ มันออกดีกว่าเนาะค่อยเริ่ม
นี่น่ะข้าแต่ปลูกพี่น้อง
เหนื่อยแล้ว
ปลูกได้2 เดือนแล้วได้นี่
เอาไว้
เออ
ดูสินี่กดตรงนี้ถึงกับมันจะเล่นไว นี่อัพหนักแล้ว
ยอมรับเลยว่าฮือตามกระแสอีหลี
มันต้องใส่สำคัญไง
ถ้าพาปลูกก็ปลูกไปจั่งซั้นแหล้วเห็นมันงามนะปลูกเล่นปลูกไปปลูกมามัน มักอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ นี่บอกไปบอกมาแล้วแม่นของข้อย <laughs> จักต้นดอก <laughs> มีแต่ของหมู่เท่านั้นล่ะ <laughs> โอ้แต่ว่าก็มาช่วยเขาปลูกอยู่เฮ็ดแต่ว่าก็ได้ นี่คืออิหยังนี่พี่น้องนี่ฮกหลงติ
ไปเล่นด่านอื่นดีกว่าโว้ยไม่เอาละ
อันนี้ฮกหลง อันนี้สงสัยแม่นเจ็ดหลง
เอา
เอาเพื่อน มาดูปูกันดีกว่า
โอเค เดี๋ยว
เมืองปูพี่น้องไปตกมือ
เดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งให้ดูก่อน
ขึ้น นี่ไงเพื่อน
ตัวแบบเบิ่มๆเลย
ไหนอ่ะ
นี่ไงตัวนี้
จับไปดีนะ
ตัวเบิ่มๆเลย
อุ้ยเดี๋ยวทำเองมาจะทำเอง
ตัวเบิ่มเลยนี่ครับท่านผู้ชมครับตัวใหญ่มาก
อย่าทำไม่ดี
ว้า
ตัวเบิ่มเลยนี่ มีไข่ปะดิ
มีตัว
อะไรอ่ะ
มีไข่ปลา
นั่นน่ะ
หมายถึงไอ้เนี่ย
อ๋
ไข่ปูไข่ปู
อ ไม่มี มีแต่ตัวผู้ทั้งนั้นเลย
โอ้โหเฮ้ยมีกล้ามตัวหนึ่งใหญ่มาก น่าหัวหน้ามีกล้ามอันนึงหลุดไปนึงบ้าเอ้ยทำไมอ่ะน้ำเต็มปาก
มีตัวผู้เพื่อน ตัวเมียไม่มี
ตัวเมียไม่อยู่เหรอ
เอาตำปนดีบ่
ฮะ
ตำปน
บาดู
ตำปนกับปูไหม
บาดู
ฮะ
บาดู
บ่รู้
อะไรเนี่ย
อีหยังวะ
พูดภาษาอะไร
ฮะ
เป็นภาษาแกแหละไม่รู้
อ๋อเออ
บอไม่รู้นี่ว่าทำน้ำแกงอะไร
เอาทำอะไรดีเพื่อนนะ
บอรู้เหมือนกันบอไม่รู้ที่นี่
เคยกินบ่ตำปนกับปู
บอกิน
ฮะ
ไม่เคยกิน
เคยกินบ่
บอก
เคยกินบ่หำ
เฮ้ย
เออเดี๋ยวตำให้กินนะปนกับปูเนี่ย
เดี๋ยว คนก็กินได้แต่เด็ก
อืม
ชอบกินปูดิ
กินไม่ได้แค่
ฮะ
ชอบกินปู
เอาเห็ดปลาแดกกับปูเนาะ
โอ้ยบ้า
เห็ดปลาแดกก็ได้เด้เนาะ
เอาเห็ดกับปูมาใส่แล้วกลายเป็นเอาไปทำเมนูที่ถ่ายกับตรงนู้น
เอาแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บาย บาย